ขอดังกว่านี้ขอดังกว่านี้ เชิญค่ะเชิญนะคะ นะคะ นั่งยังไงคะ ผัวนั่งบนค่ะ
เราแค่
เราพี่เงินมาเลยโอ๊ตพี่เงินมาเลย
เขาบอกพี่เงินว่าพี่เงินโอนนั่งนี่พี่เงินบอกไม่พี่นั่งนี่
พี่จะนั่ง
มาถึงก็เอาเลย
อะไรกันครับหน้าตรงนั้นน่ะ
เอาพี่ อยากเลยนะคะเราสลับ position กันตรงนี้เลยนะคะและนี่คือนักแสดงที่เรารักจริงๆขอเสียงให้กับพวกเขาทุกๆท่านอีกหนึ่งครั้งค่ะ
อะไรกันครับน่ะ
ใจหายใจหายกรีดได้ถ่ายก่อนถ่ายรูปถ่ายรูป ป้ายไฟป้ายไฟเปิดมาเปิดมาป้ายไฟบ้านไหนเปิดมาให้หมด ดีมากดีมากชั้นสองชั้นสองอย่าน้อยหน้าดีมากเห็นไหม คุณ ฉันรักพวกคุณเพราะอย่างนี้จริงๆและดิฉันเชื่อว่านักแสดงก็รักพวกคุณไม่แพ้กันขอบคุณทุกความรักขอบคุณทุกกำลังใจอยากตะโกนตะโกนกันออกมาเพราะนี่คือวันของพวกคุณจริงๆก่อนอื่นเดี๋ยวให้พวกคุณทุกท่านนะคะแนะนำตัว เป็น character แล้วกันเพราะว่าวันนี้ไม่อยากจะพูดไม่อยากพูดจริงๆมันเป็น final สุดท้ายแล้วจริงๆดิฉันอยากจะให้พวกคุณรำลึกถึง character เหล่านี้แนะนำตัวเป็น character ให้พวกเราดู หน่อยค่ะ จากใครดีคะอ่ะฝั่งนู้นก่อนแล้วกันอ่ะก๊อฟพายก๊อฟพาย
เป็น character ใช่ไหมครับ
ง่ายครับ
สวัสดีครับ
ขอแบบเนิ่นๆได้ไหมแบบเนิ่นๆในเรื่อง
เน่นเหรอ
อะไรเนอ
สวัสดีครับ เดือนหนาวนะครับ
สวัสดีครับเดือนหน้าครับอะไรอ่ะขอโทษครับ
เดือนนี้เดือนนี้
ขอโทษครับขอโทษ
สวัสดีครับพายครับผม เป็นไทเกอร์
นั่งไปติดเก้าอี้แล้วตรงนี้
เดี๋ยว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 
อะไรฮะ
เก้าอี้
ขอให้แนะนำตัวไม่ได้ให้ลุก
นี่
ไทยเอาก็เป็น character ไง
คือ character คุณมันต้องลุกหน่อยต้องเดินเลยอย่างนี้หรอ
ครับ
ต่อมาที่ฝั่งตรงนี้ของดิฉันนะจ๊ะเงินโอ๊ต ฉันพี่เงินค่ะ
สวัสดีครับอาทิตย์ครับ
ดุได้ใจ ชอบไหมชอบไหม มันดุไหมมันดุไหม ที่สุดต้องถามนี้ โอ้ดุไหม
ก็ดูอยู่ครับ
เชิญแนะนำตัวลูก
สวัสดีครับโอ๊ตดาวตกนะครับ
โอ้ย เมื่อกี้ character ของดาวตกหรือ character โอ๊ต
กี่ character ดาวตกนะครับ
โอ้ย
แล้วถ้าเป็นโอ๊ตอะ
แล้วถ้าเป็น character อยากเห็นไหมพี่เงินอยากเห็นปะได้
อยากเห็นอยากเห็นถ้าเป็น character โอ๊ตอะ
ถ้าเป็นเธอ
เอาเลย
3 2 1
เริ่มไป
เดี๋ยว character โอ๊ตไม่ใช่เหรอ
character โอ๊ตไง
อ๋อโอเค
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยเอาเลย
ขอรู้ไส้รู้พุงเชิญ
ก็โอ๊ตธราธรนะคะ
พี่เงินชอบอันไหนมากกว่ากันเวอร์ชันไหนดีคะ
จริงๆเลือกยากมากเลยอ่ะ เอาทั้งสองเลยได้ไหมอ่ะ มันได้ทั้งคู่อ่ะ
เอาล่ะเอาล่ะไม่จบตรงนี้ขออนุญาตข้ามไปที่น้องดิฉันทั้งสองท่านฝั่งนู้นนะจ๊ะใส่ขาสั้นแล้วน่ารักมาก โดดเด่นมากๆนะจ๊ะอาบีเวอร์ต้นเหลียว อาบีเวอร์มาก่อนเลย
สวัสดีครับ ต้นฟ้านะครับ
เอ้ย สวัสดีครับไต้ฝุ่นครับปีหนึ่งปะ
คิดว่าไม่เล่นเพราะพี่กำลังจะแซวเลยว่าแบบปีหนึ่งป้าคือ EP แรกมาเลยเป็นที่จดจำเป็นมีมเลยนะฮะ นะฮะอ่ะต่อมานะจ๊ะมาคู่นี้นะคะปอนเอิร์ธ มาใส่สีคู่กันมากเลยนะคะ เชิญพี่ปอน
คู่ก็ได้ครับ
อุ้ย
ดูไม่ค่อยมาด้วยกันเท่าไหร่
เอ้ยลุกพี่ปอนลุกพี่ปอนลุก
เขาไม่ยอมไทเกอร์ว่ะเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมไทเกอร์
พี่ปอนลุก
ไม่เขาเรียกว่าชีเสิร์ฟ
ไม่ยอมกันเลยนะตรงนู้นน่ะ
ชีเสิร์ฟ
จริงจริง
พี่สืบ สวัสดีครับ
ครับ
ฮิวรัชกิจ แพทยศาสตร์ปี 2 รับบทเป็นปอนะคะ
ช่วงต้นเป็นตัวละครช่วงท้ายปอนชัดๆ <laughs> พี่เอิร์ธ
ครับเอิร์ธกัสมนนันท์นะครับรับบทเป็น อีเตอร์ครับเรียกว่าเตอร์เฉยๆก็ได้สวัสดี
ชอบมากเปิดมาด้วยความสดใสเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าเตอร์เฉยๆก็ได
สว้ยมากขอบคุณครับ
ใครสวยนะคะ
สไปซ์สวย
หนูอาจจะมองข้ามพี่ไปนิดนึง หนูมองข้ามพี่ไปได้ยังไงนะคะแต่ว่าเรื่องความสวยไหมคงต้องถามคนนี้แม็กกี้คะดิฉันสวยไหมคะ
ที่สุด
ที่สุดเหรอคะ
ที่สุด
คุณจะพูดอะไรมองคนข้างหน้าคุณด้วยค่ะคุณจะมาชมดิฉันแบบนี้ คนข้างหน้าฝั่งนู้น และนี่คือแม็กกี้บาร์ เชิญค่ะ วู้ วู้ เอาให้ปะ เอาให้สาแก่
อ่ะได้อีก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 
มา จะเรียกแม็กกี้หรือพี่โจฮันดีคะเนี่ย
ยังไงนะฮะ
ทำไมมัน
ปอนทำไปดีปอนทำไปดี
ควบคุมอะไรไม่ได้เลยควบคุมอะไรไม่ได้เลยเชิญ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
เถียงไม่ออกจริงๆเชิญพี่แม็กค่ะ
สวัสดีครับโจฮันครับ
ขอดุกว่านี้ได้ไหมดุแบบเหมือนตอนที่เข้าไปช่วยน้องอ่ะ หลังผับอย่างเงี้ย เอ้ย
สวัสดีครับ โจฮันเอง
ขี้เขินขี้เขินบาสอย่าน้อยหน้าลูก
ครับ
มาลูกมาเอามามามา
สวัสดีครับ ผมน็อตณัชชานันท์ เรียนวิศวะไฟฟ้าปีหนึ่ง ผมเป็นคนง่ายๆ สบายๆ ไม่ซีเรียส
บาส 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 มึงมันไม่มีใครสนใจมึงแล้ว <laughs> มันไม่มีใครสนใจว่าสิ่งที่
ไม่มีใครฟังเลยผมพูดเลย
บาสพูดอะไร บาสชื่ออะไรพี่ไม่ได้ยินพี่ไม่ได้ยินพี่ไม่ได้ยินขออีกรอบ
ไม่รู้แล้วไม่รู้ลืมไปหมด เฮ้ยเอาใหม่ต้องเอาใหม่รี เอาน็อตไงน็อตไง
เชิญค่ะ
สวัสดีครับผมน็อต ณัชชานันท์ เรียนวิศวะไฟฟ้าปีหนึ่ง ผมเป็นคนง่ายๆสบายๆไม่ซีเรียส
และนี่นะคะคือนักแสดงที่เรารักจริงๆค่ะ FOREVER YOU เพราะรักนำทาง
ครับ
แหมเพลินชนะเมื่อกี้
เราใช้เวลา 15 นาทีในการในแค่แนะนำตัว มันยาวมากนะคะมันยาวมากเอาขออนุญาตให้ทุกท่าน recap แบบสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะคะให้ทุกท่านแบบว่า recap สักนิดนึงว่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่เราเดินทางมาจนถึง EP สุดท้ายแล้ว เป็นคำถามแรงๆนิดนึงนะคะแต่ว่าน่าว่าดิฉันเชื่อว่าน่าจะมี มวลอารมณ์แล้วก็น่าจะมีความรู้สึกที่อยากจะส่งไปให้กับทุกๆท่านอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาฟังกันว่าเขารู้สึกยังไงกับ EP สุดท้ายอ่ะพี่โอ๊ตใกล้ๆเจ้เลย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกดีใจครับ แล้วก็รู้สึกขอบคุณครับรู้สึกดีมากๆที่แบบว่าใจหายด้วยนะว่าแบบมันมาถึง
ครับ
EP สุดท้ายแล้วแบบทุกคนทำดีมากแบบขอบคุณพี่แม็กซ์ทุกคนปอนพี่เอิร์ธทุกคนเลยในที่นี้แบบเก่งมากๆครับแบบให้ความสุขมีคนรักมากขึ้นแบบเยอะมากๆเลยครับก็แบบ
เธอก็เก่ง
อื
โอ้ย
ชมตัวเองชมตัวเองด้วย
ม
หนูเก่งมากจริง
ครับผมครับผม
เก่งที่สุดแล้ว
ๆอุ้ย
ว้าว
แต่แค่
ขนาดยังไม่ค่อยได้เจอนะน่า
ไม่ยังไม่ได้เจอเลย
<laughs>
ยังไม่ได้เจอเลย คือเฉียดนิดเดียว
ใช้คำว่าค่อยไม่ได้
ใช่
ใช้ว่าค่อยไม่ได้เลย
ยังไม่เจอเลย
เชื่อว่าเอาจริงๆว่าที่แอบที่ไปดูอ่ะ moment ของคู่นี้คือการ ตัดต่อซีรีส์คู่เรื่องเก่ามา
ใช่ คือ
ขอบคุณทุกคนที่แบบ เสิร์ฟตัวเองนะฮะ
โอเห็นแฟนคลับบางคนอะเสิร์ฟตัวเองแบบเอาคลิปตัดต่อมาเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวอะ
เป็นเรื่อง ละคือเอาผลงานเก่าๆเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้นเอามาติดต่อกันเป็นยังไงบ้าง EP สุดท้ายแล้วอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆรู้สึกไงคะ
ครับ เอาจริงๆคือใจหายมากๆเพราะแบบมันค่อนข้างที่จะเร็วมากๆแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆทุก
อืม ค่ะ
EP เลย
ครับ
รู้สึกว่าทุกคนให้กำลังใจพวกเราดีมากๆเกินคาด
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ ต้องบอกว่าอยากจะขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับที่คอยสนับสนุนพวกเราทั้ง8คน10คนแล้วก็นักแสดงทุกคนเลยดีกว่า
อืม
ก็ หวังว่า part 2นี้ทุกคนจะยังไม่ลืมนะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า
เรา พูดตรงนี้ว่ายังไงนะ
อันนี้ยังไม่แน่ใจนะยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีหรือเปล่าต้องลุ้นกัน
คือบอกตรงนี้ว่าด้วยความ เราทุกๆคนน่ะตัวสไปเองอ่ะ
พี่ปายครับ
อยากลุ้นมากว่าจะมีไหม
ครับผม ใช่
reaction หน้าหลิวตอนที่พี่เงินพูด part สอง
ทำไมต้นหลิวทำไมลูก
มีพิราบฮะ
<laughs> คือจะบอกตรงนี้คุยตรงนี้ก่อนแฟนๆว่าวันนี้ ดิฉันไม่ทราบด้วยสคริปต์ทั้งหมดเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง วันนี้เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะจำ memory ตรงนี้ไว้ moment ตรงนี้ไว้ให้ดีที่สุด เกิดไม่เกิดอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณปรบมือแล้วก็อยู่ข้างๆนักแสดงทุกๆคนตรงนี้ค่ะ ต่อกันที่กอล์ฟพายดีกว่าพี่ไม่รู้อนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้ที่ได้ทำไป
เป็นแฟนกันแล้วใช่ครับ
หา ไม่ถามกูหน่อยเหรอ
รู้สึกยังไง
อะไรนะ
พายเบาๆเบาๆ
อ๋อเหรอ รู้สึกยังไงล่ะครับก็ ใจหายมากๆแล้วกันที่เราจะไม่เห็นไทเกอร์เดือนหนาว
ครับ โอ้
ในอาทิตย์ถัดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อยากเห็นไหม part สอง
part สองอาจจะไม่ทันอาจจะ part สามมั้งครับ
พายล่ะ
ฮะ
อะไรนะจ๊ะ อะไรนะ
บอกชอบได้แล้ว
อ๋อ
ให้บอกตอนนี้มันก็ยังไงอยู่นะ
บอกสักทีไอ้คนกาก
อันนี้ชีเสิร์ฟ
เลยไหมเลยไหม
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
<laughs>
อ่ะรู้สึกไงบ้างครับก๊อฟ
ก็ รู้สึกแบบว่าใจหายนะว่าแบบ
ครับ
งานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลา
อืม cliché สุดๆ
ก็ คิดถึงทุกคนในกองอยากให้ได้เจอกันอีก
<laughs> ครับ
ครับผมใน อะไรต่อไปหน้าๆ
เอางี้สติมาก่อนจะพูดว่าอะไรนะขอที
อ่ะ อยากให้
คุณไม่ดูแลเขาเลยอ่ะ
ฮะ
ดูแลหน่อย
อยากเจอทุกคนอีก
อยากเจอคือบรรยากาศในกองถ่ายมันสนุกมากๆ
นอตดีๆดีๆนะนอตดีๆนะ
อย่างที่บอกไปบรรยากาศในกองถ่ายมันน่าจะสนุกมากๆ ต้องถามเลยว่าแบบมันสนุกแค่ไหนจนเราไม่อยากจะแบบจบจริงๆ คงต้องถามนี่นะคะบีเวอร์ต้นหลิวเป็นยังไงบ้าง กับ EP สุดท้าย เดินทางกันมา
ครับ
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 อาบีเวอร์ก่อน ความรู้สึก
ความรู้สึกนะครับ
ครับ
ความรู้สึกตอนนี้
บีเวอร์เอ้ย EP สุดท้ายแล้วเราเดินทางมา รู้สึกไงรวมๆอา
อ๋อ
recap ให้พี่ก็ได้
อ๋อจริงๆเหมือนทุกคนครับคือใจหายเพราะว่าเราอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้มาก็เกือบปีครับแล้วก็รู้สึกแบบไม่อยากให้มันจบเลยขนาดมีแบบ
ครับ เออ ครับ อืม
17 EP นะครับแต่ยังรู้สึกว่ามันยังสั้นอยู่เลยอยากให้แบบมีนานกว่านี้ครับแล้วก็
อืม
ใจหายอีกอย่างนึงก็คือแบบอยากมาร่วมงานอะไรแบบนี้อีกอยากเจอแฟนๆอีกอยาก
อืม
ร่วมงานกับเพื่อนๆอีกอะไรเงี้ยก็คิดว่าถ้าสมมติว่าไม่มี
ครับ
part 2ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอพี่แม็กอีกไหม
อุ้ย
ยังอยู่ยังอยู่ไม่ไปไหนยังอยู่
อ่า <laughs> ไม่ได้เจอพี่เงินไม่ได้เจอปอนอะไร
นอกรอบก็ได้
แต่กับพี่เงินไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่หรือเปล่า
อย่างเงี้ย
เอ๊ะ เงินจะไปไหนเงินจะไปไหน
อะไรนะ
รีบไปไหน
ไม่ฟังด้วย
อยู่ครับ
ยังอยู่เนาะ
อยู่แน่นอน
ไอ้นี่ว่าป่าอเมซอนนี่พี่ไปตกปลาปริญญาอะไรของพี่
ไม่มีทางสลัดผมออกแน่นอน
เออ
ยังไงก็
เพราะผมคือ
จะอยู่อาทิตย์
กลัวแล้วกลัวอะไรแดก
อ่ะต้นหลิวแล้วค่ะลูก
แค่รู้เอาไม่
ตัวไม่
มันติดอยู่ตอนแบบอะ
อ่า
ชิโอเคก็แค่รู้สึกว่าพฤหัสหน้ามันก็จะไม่มีอะไรแบบให้เล่นแล้วอะ ก็เลยแบบรู้สึกน้อยๆนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เพราะว่าคิดถึง
อืม
มามีทุกคนแล้วก็คิดถึงเพื่อนอะไรอย่างนี้
โอ้ยมามี
ใช่
มันทุกอาทิตย์มันเป็นยังไงบ้างต้นหลิวทุกอาทิตย์ที่แบบมันได้
น้อยอ่ะ ครับ
on ไปแบบซีนเราออกไม่ออกคือแฟนๆเขาแบบคุยกับคุณแบบตลอดรู้สึกไงที่แบบ อาทิตย์ต่อไปอ่ะ เราไม่รู้จะคุยอะไรกันแล้ว เพราะว่ามันไม่มีซีรีส์ให้ on อ่ะ ต้นหลิว
ก็อย่างที่บอกก็คือแบบมันไม่รู้จะทำอะไรมันก็คงจะแบบคิดถึงมากๆอะไรอย่างนี้
ครับอืมดูย้อนหลังดูกันอีกดูเรื่อยๆเนาะ
ครับ ใช่อาจจะแบบตามไปดูที่ WeTV หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เออเพราะว่ามันจะได้แบบทีเดียวเลยไม่ต้องรอนานครับ
เออ อ่า นะฮะลูกค้ายิ้มขอบพระคุณ <laughs> พี่ปอพี่เอิร์ธค่ะ รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โห ตรงบีบจริงปอนบอกว่าวันนี้พูดเต็มที่เลยจะเป็นพี่ฮิว
อุ้ย
แต่ว่าไม่ใช่มามองหน้าอย่างนี้พี่พูดเลย
ชอบคำว่าไม่อย่ามามองหน้าอย่างนี้
ใช่
อ่ะพี่ปอนพี่ปอน
อันนี้แค่เอิมนะเนี่ย
เออ คือเสียงหล่อมากอะ
อันนี้ถูก มาถูกทางแล้ว ยังไงดีอ่ะพวกไปต่อเลย ลองดู
เฮ้ย เราเป็นดารา เฮ้ยเธอ
เอาฮิวเอาฮิวไม่เอาปอน เอาฮิวก่อน
โอเค โอเค
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนครับ เพราะว่าแค่ที่อยู่ในห้องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เดินทางกับเราทั้ง 10 คนมา 17 EP
ครับ
รวมวันนี้ด้วยเนาะขอบคุณทุกคนมาก ๆ ครับ ขอบคุณที่อย่าเพิ่ง ขอบคุณที่เป็นทุกครั้งที่ผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าขอบคุณที่เป็นรอยยิ้มให้กันและกัน ในทุกๆวันครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
แล้วดิฉันน่ะ เลือกคนเนี้ยก่อนแม็กกี้อ่ะ
จริงทำไมไม่โยนมาทางนี้ก่อน
เครียดเลยอ่ะ เราน่าจะให้แม็กกี้ก่อนด้วยซ้ำ ถูกป่ะแม็กกี้ แล้วควรปิดด้วยจอปิดด้วยปอน คือมันจะโอเค แต่ว่าพี่เอิร์ธนอกจากคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยจะบอกว่าคนทุกคนบ่นมากว่าแบบกดบัตรไม่ทันอยากจะมาให้กำลังใจ อยากจะมา celebrate ไปพร้อมกัน EP สุดท้ายแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก่อนอื่นเลยรู้สึกว่าครั้งแรกที่เรามาตอน EP แรกเราก็ที่นี่
ใช่
แล้วแบบตอนจบเราก็มาที่นี่ แต่ว่าความต่างคือแบบ อ๋อ ให้กำลังใจโอเค มือนิ่มนะ ก็ แล้วก็ ทำอย่างนี้ครับแล้วคือรู้สึกว่าอันนี้มันคือส่วนหนึ่งเหมือนที่พูดกันไป แต่เรารู้สึกว่าดีใจมากที่ทำให้ทุกคนมีความสุขมีความสุขกันไหมครับ ตอนดูมีความสุข คือรู้สึกว่ามันมีมากๆค่ะโอเค คือรู้สึกว่ามัน success ในฐานะนักแสดงมากๆแล้ว แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย รู้สึกว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณแบบเวลาอ่านหรืออะไรแบบมีแต่พลังบวก แล้วรู้สึกว่าครอบครัวพวกเราแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนรอ part 2อย่างมีความหวังนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ ครับ ก็รออย่างมีความหวังถูกแล้ว
เรามีหวังตลอด
ใช่คนเราต้องอยู่ด้วยความหวังทุกคนอยู่ด้วยพลังบวกอยู่ด้วยความหวัง
จริง
แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะหลังจากนี้ในช่วงที่หายไปจะมีหรือไม่มีเรานะครับ ยังไงถ้าคิดถึงพวกเราก็เปิด WeTV แล้วก็ดูวนไปได้นะครับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ สุดท้ายคู่สุดท้ายคำถามเดียวเลย แม็กกี้ก่อนหรือบาสก่อน
ผมก่อนได้ผมก่อนได้
โอเค เธอเอาตัวรอดแม็กกี้
ครับ
ครับผมรู้สึกไงบ้าง EP สุดท้าย
รู้สึกหล่อมากอะไรอะ
อะไร
ไม่ก็รู้สึกอย่างที่บอกไปรู้สึกว่า อุ้ย สวยแล้ว ลองเป็นบาสก่อนไหม
ว่าแล้วแม็กกี้
ก็มันเป็น EP สุดท้ายแล้วเราอยู่กับเรื่องนี้มาเป็นปีๆนะครับผมตั้งแต่หานักแสดงมาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เปิด
ใช่ค่ะ
cast มาจนมาถึงวันนี้ วันที่ EP สุดท้าย เราได้กำลังจะส่ง ตัวละครกลับเข้านิยาย
เฮ้ยไม่เอา ไม่อยากส่งเลยอ่ะ
แต่ว่ามันอาจ
แต่มันคือความจริง
อาจจะส่งกลับเข้าไปครึ่งขา อีกครึ่งขา อีกครึ่งขายังมีอยู่ นะ
หรือบอกด้วย
หรือเปล่า พี่นิวบอกว่ากูไม่น่าบีบพวกมึงเลย <laughs> ใช่ก็มันอาจจะต้องถึงเวลาแล้วนะครับผมก็
ค่ะ
มันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆสำหรับผมที่ได้มาอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเอาจริงๆผมขอบคุณทุกๆคนมา ทุกๆอาทิตย์ทุกๆวัน
ครับ
แล้วตลอดไปผมก็ยังจะขอบคุณอยู่ที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม็กกี้ค่ะ บาร์สุดท้ายปิดสวยๆให้เจ้หน่อยเด็กอ้วนของแม่
ครับ ครับก็อยากจะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ เดินทางไกลมาด้วยกัน แล้วก็ มอบเทรนทวิตที่ ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับพวกเรา แล้วพวกเราไม่เคยคิดว่ามันจะถึงขนาดนี้มาก่อน
ค่ะ
ขอบคุณจากใจเลยครับ แล้วก็ โอ๊ยตื่นเต้นนะพอได้พูดอะไรจริงจังบ้างสักทีเนาะ
โอ้โห
ก็ดีใจครับที่ได้เห็นภาพนี้
บาร์
ขอโทษครับอยู่มานานแล้วมันเห็นเยอะแบบหมายถึงแบบภาพมันซ้ำแบบ ความทรงจำอะไรอย่างนี้ ก็ดีใจที่ได้เห็นภาพแบบนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็ ไม่รู้ว่า จะได้เห็นภาพแบบนี้ นานแค่ไหน แต่ว่าก็ อยากจะขอบคุณจริง ๆ ครับ แล้วอยากจะบอกว่าภาพนี้จะอยู่ในนี้ตลอดไปครับขอบคุณครับ
และนี่คือบาร์ค่ะและนี่คือนักแสดงของเราทุกๆคน เล่าตรงนี้recap ก่อนที่จะไปคำถามในช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะไปดูพร้อมๆกันตอนที่สไปเข้ามาเนี่ยหลังบ้านของเราวันนี้เราเห็นแบบช่อดอกไม้เราเห็น food support ของทุกด้อมของทุกคู่วันนี้จะบอกว่ามีความสุขมากๆแอบไปอ่านแอบคุยกับบาร์ด้วยซ้ำว่าแบบของบาร์แบบโหแฟนคลับน่ารักมากฉันนั่งไปดูของแบบพี่แม็กกี้ฉันไปดูของพี่เงินของโอ๊ตของต้นหลิวของแบบ พี่ปอนแบบบีเวอร์พายกอล์ฟเองคือขอบคุณจริงๆมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าการที่เราจะเป็นคนที่ถูกรักเนี่ยมันยากมากคุณสามารถไปรักใครก็ได้แต่วันนี้คุณเลือกนักแสดงของเราขอบคุณจริงๆที่รักพวกเขาและนี่คือ FOREVER YOU Project ของเราค่ะ และดิฉันเชื่อว่านักแสดงทุกๆคนจะตอบแทนความรักที่คุณเลือกพวกเขากับการแสดงวันนี้ เราคงบางท่านได้ดูแล้ว แต่วันนี้เราจะได้ดูไปด้วยกัน เราจะสนุกไปด้วยกัน วันนี้เป็น EP สุดท้ายใครใครกรีดกรีดออกมา ฉากไหนที่เคยดูแล้วเราอยากจะ represent ความรู้สึกกรีดออกมาให้มากที่สุด งั้นขออนุญาตเป็นตัวแทนแล้วกันนะคะอย่าให้พี่อะไรนะคะพี่เงิน บาสร้องไห้ทราบค่ะเห็น
ขอโทษครับผมไม่ได้อยากจะลอง
พี่เงิน อ๋อทิชชู่
ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมครับ
เอ้ยทิชชู่ ทิชชู่ไม่มีกระโปรงพี่ไหม
เอา
อ้อยขอบพระคุณมามี
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
บาทเร็วมาก <laughs> นะคะมันคือมวลอารมณ์
เดี๋ยวอันนี้อะไร
นี่คือเรื่องจริง ดิฉันไม่รู้ว่าวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แต่สิ่งที่จริงมันคือความจริงนะคะนี่คืออารมณ์แบบจริง ๆ รวมถึงพวกเราทุกๆคนด้วย เชื่อว่าทุกคนอ่ะ มีทั้งแบบ อยากให้มันเกิดไปกดดันแบบว่าพี่นิวทวีตทุกวันแบบอยากให้มันเกิดขึ้น แต่วันนี้ อารมณ์นี้วันนี้ขออยู่ตรงนี้ อยากร้องไห้ร้องออกมา อยากกรีดกรีดให้สุดๆ งั้นสุดท้ายก่อนที่เราจะไปดูขอให้พี่เอิร์ธนะฮะแล้วก็พี่บาส spoil ให้ฟังนิดนึงว่าวันนี้ EP สุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นบ้างพี่เอิร์ธอ่ะพี่บาสก่อนละกันแล้วจบด้วยพี่เอิร์ธ
เหยินแน่นอนครับเหยินแน่นอน
ว้ายฮอปไหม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 
ทั้งฮอปทั้งเหยิน
เออคลินิกทันตกรรมใกล้บ้านคุณ
เชิญเลยครับ ก็มันเป็นตอนที่เป็นบทสรุปแล้วเนาะก็
ค่ะ
เชื่อว่าจะอิ่มเอมใจกันมาก
พี่เอิร์ธ
ๆทั้ง โอเคครับพี่เอิร์ธเลยก็ได้ครับ
โอเค พี่เอิร์ธครับเป็นยังไง
ก็อิ่มเอมใจทั้งแม่ๆแล้วก็นักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนอิ่มเอมใจแน่ๆสำหรับวันนี้ครับผมที่จะได้ on EP สุดท้ายแล้วดูไปพร้อมกันนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยดูเหมือนกัน
เฮ้ย
ใช่เพราะเก็บมาดูพร้อมทุกคน
สดใหม่สดใหม่เลยนะ
ใช่ ครับผม
อ่ะ spoil สักนิดหนึ่งพี่เอิร์ธว่าวันนี้แบบมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ EP สุดท้าย
ก็หลาย ๆ คนน่าจะเห็นไปแล้วครับ แบบมันเป็นซีนทะเลอะไรอย่างนี้คือเราไม่ได้เห็นหรอกว่าตัดออกมาเป็นไง
ค่ะ
เพราะก็ยังไม่ได้ดู แต่ว่าจำ feeling ตอนเล่นได้ รู้สึกว่าออกมาดีที่สุดแน่นอนครับ
ซีนสวยซีนสวย
ซีนสวยไหม
ซีนสวย
ซีนสวย
เรา
นี
แน่นอน
มีเดิน่ริมทะเลอะไรกันไป
ก็ว่ากันไป
เรารอดู
เอ้ย
ทะเลหวานแล้วเนาะไม่ต้อง
เออไม่เค็มแล้วนะคะนี่นะคะเชื่อว่าทุกๆคนนะคะอยากจะดูแล้วอยากจะดูจริงๆวันนี้นะคะขออนุญาตบอกทุกๆคนว่าเราอยากปั่นเทรนเราอยากปั่นแท็กตอนนี้อันดับที่เท่าไหร่แล้วอัปเดตได้นะแบบว่าอยากให้ขึ้นแบบให้มากที่สุดอย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะ
ไม่เค็มแล้ว
FOREVER YOU FINAL EP เขียนให้ถูกต้องอย่าให้ตกหล่นเลยนะคะกับ FOREVER YOU FINAL EP เล่นกันได้เลยเมื่อสักครู่นี้ใครมี เรียกได้ว่าแบบ moment ดีๆนะคะสามารถแชร์ไปให้กับเพื่อนๆรอบนอก จะบอกว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในโรงของเราตอนนี้อยู่ข้างนอกคือเยอะมากๆ คุณเท่านั้นที่อยู่ตรงนี้ที่จะแชร์ moment ไปให้กับคนข้างนอก เพราะคนข้างนอกไม่รู้เลยว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเขาสนุกกันแค่ไหน เราสนุกกันแค่ไหน มัน joy กันแค่ไหนนะคะเอาเป็นว่านักแสดงพร้อมไหมคะ พี่เงินพร้อมไหมคะ
มากครับ
พี่โอ๊ตพร้อมไหมคะ
สุดๆครับ
อุ้ยพี่ปอนพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
อุ้ยพี่เอิร์ธพร้อมไหมคะพี่เอิร์ธพร้อมไหมคะ
โดนปิดไมค์เหรอ พี่เอิร์ธโดนปิดไมค์เหรอ
เออใครปิดไมค์ใครปิดไมค์พี่ฉันแม็กกี้1 ถึง 100ให้เท่าไหร่
10,000ครับ
ว้าว
ไหวละ
บาสหมื่นถึงล้านให้เท่าไหร่
10 ล้านแล้วกันครับ
ว้าว
เกทับไปเลยนะ
เออบีเวอร์ถ้าวันนี้ดู EP จบต้องพูดคำว่าอะไร อุทานคำว่า พี่ส่งเร็วไปเหรอบีเวอร์
มันเดี๋ยวมันจะเหยินนะฮะ
ต้นหลิวถ้าสมมติว่าวันนี้ดูเสร็จพี่จะต้องทำหน้า react ยังไง 3 2 1 แคปทันไหมถ่ายต้นหลิวทันไหมเออกอฟกอฟกอฟถ้าสมมติว่าดูเสร็จแล้วเนี่ย เวลาอยากแบบมันเขินต้องทำยังไง
ครับ
สุดท้ายพาย พร้อมไม่พร้อมไหนบอกกับแฟนๆสิ
โห ก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ถ้าทุกท่านพร้อมดิฉันพร้อมเราไปดู Final EP กันดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ